สวัสดีค่ะ กินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า แกงหอยขม ใส่ผักชะอมพี่น้องผักขาบ้านเฮานี่ล่ะ ก็เลยอยากซิมอันกระเทียมดองจ้ากระเทียมโทน เพิ่นเอามาให้จ้ามาฝาก มามาพี่น้องมากินข้าว มาตะไฮพี่น้องเอ้ย ฝนตกห่ำซ้ำมื้อนี่ มาตะไฮออกไปเบิ่งมันจ้าออกไปเบิ่งอ้อยสำรวจ ไปเก็บเอาหมักแตงโมมาพร้อม ข้าวแลงพี่น้อง กินข้าวตะเวนย่านไฟดับ ผักขาอยู่สวน ก็สิได้เอามาปลูกอีกอยู่พี่น้องผักขานี่ ซิมเบิ่งกระเทียมก่อน สิงห์ทอง
He hurt his foot.
หืม
He hurt his leg.
สิงห์ทอง เบิดมื้อเบิดเว็นสิงห์ทองก็ได้ หมาพี่น้อง มันเก็บขา มาเด้อ FC ทุกคนเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า ม่วนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณ FC เก่า FC ใหม่นะจ๊ะเด้อที่เพิ่งเข้ามาก็ขอขอบพระคุณ หลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิป ที่เข้ามากดติดตามนะจ๊ะเนาะ บ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ ที่เข้ามาให้กำลังใจกัน ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ He hurt his foot?
Yeah, it's dirt as hell.
Yeah, because raining. คันฝนตกมายามใดไฟสิดับพี่น้อง ก็เลยต้องกินข้าวตะเว็น แกงหอยขม ไปอยู่เมืองนอกบ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องแกงหอย หากินยาก ร้านอาหารไทยก็บ่อึดจ้าแต่ว่า รสชาติ ก็สิเปลี่ยนไปเนาะจ้าเนาะ ก็สิบ่ได้ถึงว่าเต็ม 100% เนาะจ้าเนาะรสชาติอาหารไทย แล้วแต่หม่องคือว่าล่ะพี่น้อง กินกับป่นพี่น้องตำบักหุ่ง อันนี้หังเอามากิน ซิมลองเบิ่งจ้าเพิ่นเอามาให้พี่น้อง <coughs> เพิ่นว่าเอาไปซิมเบิ่งแหน่ห่าเที่ยมัน พอกินว่าซั่น เพิ่นเอาเฮ็ดขายจ้า120 บาทพี่น้องกระปุกนี่ กระเทียมโทน ดองกระเทียม มื้อนี้ฝนก็ตกเด้อพี่น้องเอ้ย ขอนแก่นฝนตก ทางสารคามฝนตกบ่ อุดรตกบ่จ้า หลังจากที่แห้งแล้งมาหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ตกมาใส่มันใส่อ้อย อย่าให้มันตายคักเนาะพี่น้องเนาะ รินมาก็ดี แซ่บแกงหอย กินอีกจักคำก่อนพี่น้อง หอยอันนี้นี่ เขาเจ้าไปงมมาสดๆ เลยเด้อจ้าพี่น้อง หอยตามธรรมชาติ สิบ่แม่นหอยเลี้ยง หอยตามบึงตามห้วยจ้า แกงใส่ผักขา ผักอีเลิศ เข้ากันปานหยัง แกงหอยใส่ผักอีเลิศพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า